ค่ะเจอกับ เชอรี่ in the game
แล้วคนที่สอง Spike in the game
ค่ะวันนี้หนูก็มาสร้างบ้านใหม่นะคะ จะมารีวิวเรื่องบ้านของ
มิว
นั่นซึ่งเป็นบ้านของหนูเองค่ะเชิญไปดูที่บ้านหลังใหม่แล้วค่ะตามหนูมาค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะบ้านหลังใหม่ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ใช่ค่ะ เหลือแค่เตียงกับโครงบ้าน
นี่ค่ะ
<laughs> ถอดรองเท้าก่อน
นี่ คือบ้านของหนู นี่คือเตียงนอนของหนูนี่คือห้องของหนู
ค่ะ ถ้างั้นเราไปดูของเล่นของมิวกันเลยนะคะมา ของเล่นของมิวอยู่ทางนู้นนะคะ
มาทางนี้นะคะหนูจะพาไปทรงตัวกันค่ะ
แป๊บนึงใส่รองเท้าอยู่
เร็วๆสิ
จะเร็วได้ไงโทรศัพท์ตก
รีบมานะคะตามมานะคะ
โอเค โอเค เรา blueberry ด้วย
นี่คือ ซี่ซึ่งเป็นแม่ของหนูนะคะ
<laughs> สวัสดีหน้ากล้องเลยค่ะ
ไปเดินทรงตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
กำลังถ่ายทำวิดีโอเรื่องอะไรคะ
เรื่องบ้านของมิวค่ะ นี่คือที่ทรงตัวนะคะ
การทรงตัวนะคะ เราต้องทรงตัวแบบนี้นะคะ ไปเข้า ไปเดินดีๆนะ
ใช่เลยค่ะคุณ
ชื่ออะไรเหรอ
ฮะ
ชื่อเธออะไรนะ
blueberry
เราเชอรี่
เออเชอรี่ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวฉันทรงตัวด้วยค่ะ แป๊บนึงค่ะ
มา
ฉันกลัว
เดี๋ยวฉัน
เฮ้ย มันจะตกมันจะ
นี่ค่ะ ต้น
บลูเบอร์รี่
blueberry in the game จะทรงตัวนะคะ
ค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่านิ่มมาก ย่า
โอ้โดดแบบอย่างนี้เลยค่ะดูสไปค์ค่ะดูสไปค์
สวัสดีสไปร์อยู่ในเรื่องทไวไลท์เหรอ
อ้าวทำไมไม่มีสบายไลท์ล่ะ
เออ ใช่ทำไมไม่มีทไวไลท์พิงกี้พายฟอร์ชายแอปเปิลแจ็คด้วย
ฉันด้วย แอปเปิลเบิร์ม
<laughs>
ดูสไปค์เต้นนะคะ
ตึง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 
ดู เชอรี่นะคะ
blueberry
โอ้
คุณไอเชอรี่
เชอรี่คือฉันเองบูรี่คือ
คุณ
ดิฉันเองค่ะ
ไม่ต้องเลย
นี่ค่ะเชอรี่ in the game
คุณไม่ต้องค่ะ วันนี้จะมาถ่ายทำเด็กปัญญาอ่อนค่ะ
มันจะจบแล้ว ขอบคุณทุกอย่างนะคะที่เราต้องกด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องมาถ่ายเพียงเท่านี้ มาพบเจอกัน
ไม่ค่ะห้ามถ่ายค่ะ ห้ามถ่ายเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วต้องไปในบ้านด้วยค่ะ แล้วต้องไปในบ้านคุณด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยเอาคลิปใหม่เอาคลิปใหม่
โอเคค่ะ
มาเราต้องกด subscribe ด้วยนะคะพบกับ
สำหรับวันนี้ ค่ะ อย่า เพิ่ง
Cherry in the game อีกนะคะ สวัสดีค่ะมา
อย่าเพิ่งมาสวัสดีกับแม่มาสวัสดีกับแม่คุณ คุณแม่
สวัสดีสวัสดีอีกครั้งนะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
กดเลยกดเลย